รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
I can say.
สวัสดีครับคุณผู้ชม ต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ I Can Say ภาษาอังกฤษพูดได้เซ มั่นใจในตัวเองแล้วก็บอกตัวเองไว้นะฮะว่าเราสื่อสารภาษาอังกฤษได้แบบง่ายๆ โดยไม่ต้องกังวลกับหลักไวยากรณ์ใด ๆ แล้วใช้ได้ในทุกๆอาชีพด้วยนะครับ แน่นอนอยู่กับผมตูนวรัตน์และวิทยากรประจำรายการของเราครับ น้องอิงกี้คร
สัวัสดีคะ
บ สวัสดีค่รับเอาวันนี้เป็นภาษาอังกฤษเกี่ยวกับเรื่องทำความสะอาด
ค่ะ
แต่เป็นทำความสะอาดเสื้อผ้าของเราเป็นร้านซักรีดครับผม
อืม ค่ะ ก็จริงๆร้านซักรีดเนี่ยถือเป็นอีกอาชีพหนึ่งที่น่าจะมีโอกาสได้พบกับชาวต่างชาตินะคะ เพราะว่าปัจจุบันมีชาวต่างชาติเข้ามาทำงานในประเทศไทยมากขึ้น แล้วเวลาเขาจะซักผ้าทำยังไง ไม่อยากซักเองก็ต้องส่งร้านซักรีดใช่ไหมคะ
เออไม่ว่าจะมาทำงานหรือแม้แต่มาเที่ยวมานอนโรงแรมนะฮะบางทีเอ๊ะเรามาเช่าที่ในเมืองไทยเป็นเดือนเดือนจะไปส่งโรงแรมซักอย่างเดียวก็เปลืองก็มาส่งตามร้านซักรีด
ใช่แล้ว
ซึ่งวันนี้เนี่ยใครที่ทำธุรกิจร้านซักรีดนะครับ บอกเลยว่าคุณได้ใช้คำศัพท์เหล่านี้แน่นอน ส่วนจะเป็นสถานการณ์แบบไหนเนี่ยเดี๋ยวไปชมพร้อม
ค่ะ
ๆ กันเลยครับ
Hello, can I help you?
Yes, I'd like to know the price of laundry service.
For normal washing and ironing, we charge twenty baht for shirts, long sleeve, t-shirt, jeans, trousers and skirts, and fifteen baht for short sleeve t-shirts and shorts. For large items such as bed sheets, bed covers, duvets, large towels, is fifty baht.
Do you have monthly packages?
Yes, we do. fifty items for eight hundred baht and one hundred items for one thousand five hundred baht, not including large items. We have free pickups and delivery service for clients in this apartment.
What about the self-service laundry?
Our self-service laundry is open twenty-four hours. For washing and drying, you can use the self-service laundry.
Thank you. Today, I'll just use the self-service machine. Hello, I'm Matthew.
Excuse me, do you have change?
Yes, how much do you need? It's fifty baht per session, so you need five ten baht coins.
Ah, I need two more. Thank you. Sorry to bother you again. Can you put this suit in the washing machine?
Oh no, the suits must be dry cleaned. The shop has a dry cleaning service. น้องน้องช่วยแนะนำราคาซักแห้งให้คุณเขาหน่อย
We charge two hundred baht per suit. You pay one hundred baht today and the rest you can pay when you pick up.
How long will it take?
It takes three days for dry cleaning.
Thank you. I think I'll just use the self-service machine. Excuse me, may I have your phone number?
แหมมิน่าดูแปลกๆที่แท้แบบสนใจลูกค้าสาวๆนี่เองนะฮะ
เอ๊ะหรือว่าเขาอาจจะขอเบอร์ไว้เผื่อแบบติดต่อรับของอะไรอย่างนี้หรือเปล่า
อ๋อมาใช้บริการซักรีดเสื้อผ้าในครั้งหน้า
อ่า
มาดูคำศัพท์หรือว่าบทสนทนาที่น่ารู้จากสถานการณ์เมื่อสักครู่นี้ดีกว่าครับอิงกี้ครับ
ค่ะจริงๆเมื่อกี้ศัพท์ที่เขาได้พูดไปเกี่ยวกับร้านซักรีดเนี่ยมีไม่เยอะแต่ว่าค่อนข้างจะเป็นศัพท์เฉพาะกันเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรามาดูกันว่ามีศัพท์อะไรบ้างค่ะ
ครับ
ค่ะก็ laundry service นะคะก็คือบริการซักรีดนะคะ normal washing and ironing ก็คือการซักผ้าแบบปกติก็คือซักแล้วก็มารีดนะคะ
ไอรอนนี่คือเตารีด
ใช่ iron คือเตารีดค่ะ ironing ก็คือการรีดผ้านั่นเองค่ะ
อืม
นอกจากนี้เขามีคำว่า monthly package monthly package แปลว่าอะไรคะ
ก็รายเดือนเงี้ยเหรอ
ใช่ เป็นแพ็กเกจรายเดือนนะคะ ก็คือบางคนเนี่ยถ้าเกิดอยากจะเอามาซักรีดหลายครั้งก็อาจจะมีการซื้อแพ็กเกจรายเดือนไว้เพื่อให้ประหยัดมากยิ่งขึ้นนะคะ
อืม อืมอาจจะแบบกี่ชิ้นราคาเท่าไหร่ก็เหมาจ่ายไป
ใช่ เป็นการเหมาจ่ายนะคะ แล้วก็เวลาเอาผ้ามาส่งกี่ชิ้นก็ตัดไปจากแพ็กเกจที่เราซื้อไว้นั่นเองค่ะ
ครับ อืม
นอกจากนี้มีศัพท์อื่นๆอีกนะคะ ก็คือคำว่า self service laundry self service laundry นะคะ ก็คือการซักอบรีดที่เป็นบริการของตัวเองค่ะ
ก็คือการที่เรา
ทำเอง
แบกตะกร้าผ้าไปหย่อนลงเครื่องหยอดเหรียญใส่น้ำยาซักผ้าน้ำยาปรับผ้านุ่มเอง
ใช่ค่ะ เมื่อก่อนเนี่ยในประเทศไทยอาจจะมีไม่เยอะ แต่ว่าตอนนี้เนี่ยเริ่มมีเยอะขึ้นแล้วนะคะ
โอ้มีเป็นแบบธุรกิจเป็นร้านจริงจังเลยนะฮะ
ใช่ แล้วก็เดี๋ยวนี้สามารถได้ทั้งหยอดเหรียญนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยนอกจากที่จะเรียกว่าเป็น self service laundry ได้แล้ว ยังสามารถใช้ศัพท์คำว่า coin laundry coin ที่แปลว่าเหรียญนะคะ laundry ที่แปลว่าซักรีด
อ๋อคำ คำนี้ก็ใช้ทับศัพท์ไปได้เลยเหมือนกัน
ได้เลยค่ะ coin laundry หรือว่า laundromat หรือว่า coin wash ได้เช่นกัน
อืม Laundromat ก็คือเครื่องหรือว่า Coin wash นี่ก็คือเอ่อซักผ้าแบบหยอดเหรียญ
ใช่ ถึงแม้ว่าปัจจุบันเนี่ยบางร้านเขาจะเปลี่ยนเป็นใช้ คิว อาร์ ใช้การสแกนจ่ายอย่างเงี้ยเราก็ยังเรียกแบบนี้อยู่ค่ะ
อืมเรียกแบบดั้งเดิมนะฮะ
นอกจากนี้นะคะ dry clean ค่ะ อันนี้จะเห็นบ่อยมากเลยกับที่แบบป้ายของเสื้อผ้านะคะ
อืม อ้อๆๆ
บางทีเขาเขียนว่า dry clean only อย่างเงี้ยค่ะ
อ้อ
dry clean ก็คือการซักแห้งค่ะ
อ๋อ dry คือแห้ง clean ก็คือทำความสะอาด
จำได้ไหมคำว่า dry เราเคยบอกไปแล้ว
อาใช่
แห้งก็คือแบบไม่ใช้น้ำนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเท่าที่เข้าใจคือ dry cleaning จะเป็นการซักแบบพิเศษ
อืมก็จะไม่ใช้น้ำในการซัก
ซึ่งใช้น้ำยา
เพราะนั้นก็จะเป็นการถนอมพวกสูทแพงๆอะไรแบบนี้ที่ต้องซักแห้งเท่านั้น
ใช่ ค่ะ อืมถูกต้องเป็นการถนอมผ้าแล้วก็เป็นการดูแลรักษาเครื่องแต่งกายตามแบบที่ควรจะเป็นนะคะ
อืมไหนๆพูดถึงเรื่องของการถนอมผ้าแล้วเนี่ยแน่นอนครับทำธุรกิจร้านซักรีดมันต้องมีการแบ่งแยกประเภทของผ้า
ค่ะ อืม
แต่ละประเภทมีการเรียกเฉพาะยังไงบ้างครับ
เอ่อแบ่งตามเกี่ยวกับเครื่องแต่งกายแล้วกันค่ะ
ครับ
มีหลากหลายแบบมาก
อืม
อย่างที่เราใส่อันนี้ อันนี้คือ shirt นะคะ ก็คือเสื้อเชิ้ตเสื้อคอปกนะคะ
ครับ
นอกจากนี้ก็มี long sleeve t-shirt แล้วก็ short sleeve t-shirts sleeve ในที่นี้หมายถึงแขนเสื้อนะคะ
ไม่ใช่นอนนะครับผม Long sleeve นี่ไม่ใช่หลับยาวๆนะครับ
ใช่ sleeve ใช่ สะกดไม่เหมือนกันนะคะ long sleeve t-shirt ก็คือเป็นเสื้อยืดแขนยาว
ครับ อื ม
short sleeve t-shirt ก็คือเสื้อยืดแขนสั้น
ในขณะเดียวกันถ้าเป็น Long sleeve shirt ก็คือเสื้อเชิ้ตแขนยาว
ใช่
อ๋อ
ถูกต้องแล้วค่ะ
ครับผมมันง่ายครับมันเลยรู้ <chuckles>
อ่า short sleeve shirt ก็คือเสื้อเชิ้ตแขนสั้นนะคะ
ครับ
ก็ถ้าเป็นข้างล่างก็จะมี jeans
อืม
ก็คือกางเกงยีนนะคะ
ตรงตัวเลย
ใช่ trousers ก็คือกางเกงขายาว
ครับ
skirts ก็คือกระโปรงนะคะ shorts คือ
Short คือกางเกงขาสั้น
กางเกง ขาสั้นใช่แล้วค่ะ แล้วก็ยังมี big item อื่นๆนะคะ เช่นผ้าปูที่นอนอ่าอันนี้เป็นหมวดที่เราน่าจะต้องเจอกันบ้างเลยนะคะผ้าปูที่นอน
อืม
ผ้าห่ม ผ้าคลุมเตียง เหล่านี้นะคะ เราจะเรียกรวมกันได้หลายแบบมาก ไม่ว่าจะเป็น quilt blanket mattress bed sheet bed cover แล้วก็ duvet ค่ะ
เหล่านี้เนี่ยเหมือนกันหรือต่างกันยังไงบ้างไหม
ส่วนใหญ่เขาก็จะใช้รวมๆกันนะคะ ไม่ได้แยกประเภทออกมา อ๋อ ยกเว้นพวกปลอกหมอนเขาก็จะเรียกว่าเป็น pillowcase นะคะ
อืมแล้วมันจะมีเอ่ออย่างผ้าเช็ดตัว towels
ใช่ มี big towels นะคะ large towel แล้วก็มีอย่างอื่นอีก เช่นเอ่อผ้าพันคออย่างเงี้ย
อ๋อ
เขาจะเรียก scarf นะคะ
อืมก็จะเป็นคำศัพท์ที่ไว้เรียกผ้าหรือว่าเครื่องแต่งกายในประเภทต่างๆซึ่งก็อาจจะมีลักษณะของการดูแลในร้านซักรีดต่างๆกันไป
ใช่ แล้วก็ มีนี่ด้วยค่ะ ที่เป็นเครื่องต่างๆที่อยู่ในร้านซักรีดนะคะ
อืมอืม
มี washing machine ก็คือ
เครื่องซักผ้า
เครื่องซักผ้าถูกต้องค่ะ มี tumbler dryer แปลว่าเครื่องอบผ้า
อื
ในประเทศไทยของเราที่แดดแรงแบบนี้เราอาจจะไม่คุ้นชิน
ม
แต่ว่าในต่างประเทศที่ค่อนข้างหนาวเขาใช้กันบ่อยมากนะคะใช่
อืม หรือฝนตก หรือว่าในในเครื่องซักผ้าของไทยในหลาย ๆ รุ่นเนี่ยก็อาจจะเป็นเครื่องอบในตัวด้วย
ใช่ ก็คือเป็น two in one ไปเลย
ครับผม
นะคะ
สมมุติแบบเราต้องการให้อันนี้ดูแลเป็นพิเศษหน่อยนะ เป็นเสื้อตัวโปรดของเราเป็นชุดเก่งของเรา หรือมันค่อนข้างจะเซนซิทีฟอ่อนไหวหน่อยอย่างเงี้ยต้องต้องบอกยังไงฮะ
ค่ะ ก็ถ้าสมมติว่าต้องซักแห้งเท่านั้นก็อาจจะบอกเขาว่า
อืม
dry clean only หรือว่าถ้าเราต้องการให้เขาดูแลเป็นพิเศษก็คือเป็นแบบ special care นะคะ
อืมอ๋อใช้คำนี้ได้เลยใช้กับกรณีอื่นได้ไหม Special Care ดูแลเป็นพิเศษอะไรก็ได้คนสัตว์สิ่งของได้หมดเลยนะครับ
ดูแลเป็นพิเศษ ได้ ค่ะ ใช่แล้วค่ะ อ๋อ แล้วเมื่อกี้มีอีกนิดนึงค่ะ คือเขามีบริการเพิ่มเติมขึ้นมา
นั่นก็คือ
นั่นก็คือเขาไปรับผ้าที่หน้าห้องเลย ถ้าเกิดว่าอยู่ที่อพาร์ตเมนต์เดียวกัน
อื ม
อ่ะเขาก็จะบอกว่า free pickup and delivery service for clients in this apartment.
แปลหน่อยสิฮะ
Free pickup ก็คือ pick up ก็คือไปเอามา
ไปหยิบมา
delivery ก็คือส่ง
ส่ง
นะคะ service ก็คือบริการใช่ไหม for clients clients อันนี้แปลว่าลูกค้านะคะแต่ส่วนใหญ่เนี่ยเขาจะใช้กับลูกค้าที่มีการรับบริการกันอย่างต่อเนื่อง
อืม อ๋อเหรอ
ใช่
จะไม่เหมือน customer อย่างงี้
customer คือเหมือนซื้อแล้วก็จบเลย
อ๋อซื้อข้าวเสร็จแล้วก็ไป
ใช่
client นี่ดูมีความแบบ brand loyalty กว่า
อาใช่ จะมีความต่อเนื่องมากกว่า อย่างอันเนี้ยค่ะ มีการขายแพ็กเกจอะไรด้วย เพราะฉะนั้นส่วนใหญ่เขาก็จะเรียกเป็น client มากกว่า
อืมก็คือว่าง่ายๆประโยคเมื่อสักครู่นี้คือการบริการไปรับผ้าฟรีสำหรับลูกค้าที่อาศัยอยู่ที่นี่
ค่ะ ค่ะ
อ่าลักษณะนั้นนะฮะ
ค่ะ แล้วก็ตอนที่เขาอธิบายราคานะคะ เขามีการบอกว่า we charge two hundred baht per suit. You pay one hundred baht today and the rest you can pay when you pick up. The rest ในที่นี้นะคะ rest อันนี้ไม่ได้หมายถึงการพักผ่อน
อืม
แต่ว่า the rest เนี่ยหมายถึงส่วนที่เหลือทั้งหมดนะคะ
อ๋อ
ใช่ เพราะว่าเราจ่ายเราจ่ายไปแล้ว ร้อย แปลว่าส่วนที่เหลือก็คือเท่าไหร่คะ กี่บาท
เมื่อกี้เท่าไหร่นะ
สองร้อยค่ะ
อ๋อก็เหลือหนึ่งร้อยค้างไว้
อ่าถูกต้อง the rest อันในที่นี้ก็หมายถึงว่า ร้อย ที่เหลือ
อืม
ก็คือมาจ่ายตอนที่เรา pick up
มาเอาผ้า
ก็คือมาเอาผ้า
อืม
ถูกต้องแล้วล่ะค่ะ
แล้วนอกเหนือจากเรื่องของอุปกรณ์แล้วเนี่ยการบริการบทสนทนาทั่วไปแล้วบางทีร้านซักผ้าเนี่ยฮะเขาไม่ได้มีแบบพวกน้ำยาซักผ้า
ค่ะ
อ่าผงซักฟอกน้ำยาปรับผ้านุ่มให้ลูกค้าต้องเอามาเองเงี้ยในฐานะที่เป็นพนักงานร้านจะคุยกับลูกค้าต่างชาติยังไงดี
ค่ะ ค่ะ ก็ผงซักฟอกนะคะ เรียกว่า detergent
อืม
แล้วก็น้ำยาปรับผ้านุ่มเรียกว่า fabric softener ค่ะ เพราะฉะนั้นเวลาที่เราจะบอกว่าให้เอามาเองนะคะ ให้พูดว่า please bring your own detergent and fabric softener แปลว่าให้เอาผงซักฟอกแล้วก็น้ำยาปรับผ้านุ่มมาเองนั่นเองค่ะ
อ่านี่เป็นสำหรับบางกรณีที่เป็นร้านพวกหยอดเหรียญ
ค่ะ
ไม่ได้มีอุปกรณ์เสริมเหล่านี้ให้นะฮะทีนี้บางคนมาแบบแบงค์ใหญ่เลยอ่ะเหมือน
แบงค์พัน
เออชาวต่างชาติในเหตุการณ์จำลองเมื่อสักครู่เนี้ย
เอาแบงค์พัน มาซักผ้า
จะเสียบเข้าไปก็คงไม่ได้
<laughs> ไม่ได้
เหรียญก็ไม่มีเพราะแถวบ้านเราต้องหยอดเหรียญสิบใช่ป่ะเหรียญสิบ
ใช่ค่ะ
สามเหรียญสี่เหรียญห้าเหรียญอย่างเงี้ยอยากแลกเหรียญแล้วเผอิญมีเครื่องแลกเหรียญให้แนะนำชาวต่างชาติยังไงดีครับ
ค่ะ ก็บอกว่า this is automatic coin exchange machine ก็คือเป็นเครื่องแลกเหรียญอัตโนมัติค่ะ
โอ้โห
เสียบแบงค์เข้าไปได้เหรียญออกมาเลย
เป็นร้านที่มีอุปกรณ์ครบครันมากๆ
ใช่แล้วค่ะ
เอามาแต่ผ้ากับเงินเท่านั้นเองที่เหลือมีให้หมดเลยนะฮะ
แล้วถ้าไม่มีเงินจะซักผ้ายังไงคะ
ซักเองสิครับผม <laughs> กลับไปซักที่บ้าน
<laughs> ซักเองเรียกว่าอะไรคะ
self-service เหรอ
ไม่ใช่ เรียกว่า wash by hand ค่ะ
อ๋อตรงตัวเลย
ซักมือ
อ๋อ
wash by hand
wash by hand ก็ไม่ต้องเสียเงินซักนะฮะแล้วจะมาร้านซักรีดทำไมตั้งแต่แรกล่ะครับถ้า wash by hand
อยู่บ้านเลยค่ะ
อยู่บ้านดีกว่านะฮะวันนี้เรียกว่าครบเครื่องเรื่องของร้านซักรีดจริงๆนะครับไม่ว่าคุณจะทำร้านในอพาร์ตเมนต์หรือเป็นร้านซักรีดจริงจังแยกไปต่างหากเลยวันหนึ่งแน่นอนอาจจะมีโอกาสได้พูดคุยภาษาอังกฤษกับชาวต่างชาติกับนักท่องเที่ยวจำไว้ไม่เสียหายและได้ใช้แน่นอนนะฮะใน
<laughs> ค่ะ
I Can Say วันนี้ขอบคุณอิงกี้มากๆเลยครับ
ขอบคุณค่ะ
และวันนี้นะฮะหมดเวลาของเราอีกแล้วครับผมคุณผู้ชมที่สนใจหรือว่าเปิดมาดูกลางคันเอ๊ะอยากชมย้อนหลังคลิกชมได้เลยครับ ดับเบิลยู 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 ดอท อี ที วี ไทย ดอท ที วี นะฮะวันนี้ผมตูนและน้องอิงกี้ลาไปพร้อมกันครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ